สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะครับ วันที่ห้านะครับ วันนี้มีออเดอร์นะครับ วันที่ห้าของเรามีออเดอร์เช้านี้ลูกค้ามารับที่บ้านนะครับ วันนี้จะมารีวิวออเดอร์ชุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราจะได้โคนเนี่ยสี่แถวนะครับ แล้วก็แก้วพลาสติก นะครับ สองแถวแถวละห้าสิบเป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยเป็นร้อยชิ้นนะครับเราก็มี ถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวเหนียวมูนแล้วก็ แล้วก็มีนมนะครับพร้อมที่ตักครับไปเราไปดูไอศครีมกัน อันนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับรอลูกค้ามารับนะครับ เห็นไหม ไอศครีมเรา นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เช้านี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ เหมาไอศครีม หนึ่งพันห้าร้อย บาทหนึ่งถังไปเลี้ยง เด็กนะครับ ไปเลี้ยงเด็กที่ระยอง นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งไอศครีมของเราไม่ว่าจะขายปลีกและส่งนะครับก็ สามารถติดต่อมาได้อย่างวันที่แปดนี้ก็จะมีลูกค้าที่จะ นำไป รับไปขายนะครับ ในส่วนราคารับไปขายเนี่ยก็ ทักมาหลังไมค์นะครับก็จะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ